ลาลาคิดไม่ออกก็ร้องจ้าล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 าคิดไม่ออกก็ร้องจ้าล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 าชวนกันไปบ้านมาลูโกะ ชาลาลาลา
ไอ้มูน กูจะนอน
นั้นฮอกขอยืมรถหน่อยเนอะ
จะเอาไปไหนกะ
เอาไปถวายเพลที่วัด
เออ คุณอยากได้แบบไหนล่ะ
แบบไหนก็ได้ครับไม่ต้องซีเรียสหรอก
อืมถ้าคุณอยากจะอยู่แหล่งชุมชนคนพลุกพล่านก็จะหาของกินสะดวก แต่ถ้าคุณอยากจะอยู่ที่เงียบๆไปไหนมาไหนก็จะลำบากหน่อยนึง
ก็อยู่แค่ไม่กี่วันไม่ใช่เหรอครับถ้างั้นก็เอาแบบง่ายๆแล้วกัน
โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวก็ควรจะหาที่มีแอร์แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ด้วย
ได้ครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวลองไปดูซอยข้างหน้ามีอพาร์ตเมนต์อยู่ลองดูว่าเท่าไหร่
เฮ้ย หืม
มีห้องว่างไหมคะ
มี
เดือนเท่าไหร่คะ
เดือนละสี่พัน
อืมถ้างั้นขอดูสภาพห้องก่อนได้ไหมคะถ้าสภาพดีก็ตกลงเลย
ได้มาเลยนี่นะ ตอนนี้ก็มีห้องว่างอยู่สามห้องนะแล้วก็หนูชอบห้องไหนก็เลือกไปเลยละกัน
ค่ะ
เออแต่มีค่ามัดจำด้วยนะล่วงหน้าสามเดือน
อุ้ยถ้างั้นไม่มัดจำไม่ได้เหรออยู่แค่เดือนเดียวเอง
ไม่ได้หรอกแหม ไม่เอาแล้วกันใช่ไหมเอาไงเอาเปล่า
ถ้างั้นไม่เอาดีกว่าแพง ขอบคุณค่ะ
นี่เดี๋ยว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 หนูเอางี้ เดี๋ยวเจ๊ลดให้ได้มา เจ๊ลดให้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
อืม
นะหรือเดือนละสองพัน แต่ว่า ให้เจ๊อะได้แบ่งใช้พ่อหนุ่มคนนี้ด้วยได้ไหมล่ะ
เอ๊ะนี่ เห็นฉันเป็นอะไรอ่ะ
อ้าวแหมไม่ต้องมาปิดบังกันหรอกหล่อนน่ะเป็นหมอนวดเลี้ยงไอ้ตัวใช่ไหมล่ะดูก็รู้
อืมต่ำ
หืมอีนี่
โอ้ยนี่เหรอ
ทำไมทำไม
นี่เหรอ
แหมเธอสูงนี่เหนื่อยเยีย
โอ้นี่ปากนะปาก
ทำไมทำไม
เดี๋ยว
มาสิมาสิมามาเลยมาเลยมาเลย
ทีหลังนะถ้าปากนี้นะโดนต่อยที่
นี่มาเจอตบซะดีกว่าหมอนวด
เดือนละ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบ บาท มัดจำล่วงหน้า สี่ เดือน แล้วก็มีประกันเฟอร์นิเจอร์อีก สี่พัน และที่สำคัญนะ ต้องมีใบรับรองแพทย์มาด้วย
ขอบคุณครับ
แต่ แต่ เป็นไง เออสวยอ่ะสี่พันสี่พันเท่านั้นมันจำไม่ต้อง <laughs> พูดง่ายๆนะไปดูดิ ชอบป่ะดูเองดูเองเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไป อย่างเงี้ยนะเออไปดิ
เอ้ย เอ้ย คุณเจน มึงสาบเฉยๆคุณเจน ระวังตกกระไดนะครับคุณเจน
ที่นี่เราเน้นเรื่องการรักษาวินัยของผู้เช่ามากนะคะ ห้ามส่งเสียงรบกวน ห้ามดื่มสุรา ห้ามสูบบุหรี่ ห้ามเล่นการพนัน ห้ามเข้าออกหลังเวลาสี่ทุ่ม ห้ามพาคนนอกเข้ามา ห้ามทิ้งขยะเรี่ยราด ห้ามพูดคำหยาบ ห้ามคิดอกุศล อ๋อ ยังมีอีกข้อหนึ่ง ห้ามนำอาหารที่ทำมาจากเนื้อสัตว์ เข้ามาทานในบริเวณหอพักนี่เป็นอันขาดนะคะ
ค่าเช่าก็เดือนละ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าคุณเช่าแค่เดือนเดียวก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ งั้นเชิญชมดูห้องดูก่อนนะครับ
เจ็ดศูนย์แปด
น้ำไฟโทรศัพท์ก็ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ มีประกันเฟอร์นิเจอร์เดือนละ สองพัน นะครับ
อืม
ถ้าไม่มีอะไรเสียหาย เราก็จะคืนเงินมัดจำให้นะครับ เป็นไงบ้างครับ ถูกใจไหมครับ
ดีครับดีมากครับ
ใช้ได้นะ
อืมใช้ได้
อืม อืม ลงตัวแล้วล่ะ
ผมว่าลงตัวที่สุดแล้วนะ
นะ ถ้างั้น
งั้นเชิญลงไปเซ็นเอกสารข้างล่างเลยนะครับ
โอเคค่ะ
ครับครับ
เชิญครับ
ไปค่ะ
ดีห้องห้องกว้างด้วยไง
I have been in and out of you and everywhere you want me to. Yes, you know it's true.
นี่เราไม่ไปหาหอพักแล้วเหรอครับ
ไม่ต้องแล้วล่ะค่ะ ยิ่งหาก็ยิ่งมากเรื่องเกินไป
แล้วผมผมจะพักที่ไหนอะ
ก็พักที่คอนโดเจไงคะ แต่ไม่ต้องฝันหวานเลยนะ เพราะว่าเจจะย้ายไปอยู่ที่บ้านสวนกับแม่
ก็ก็แล้วแต่เจนนะนะผมไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วล่ะได้ห้องแมงสาบนั้นก็ได้
ไม่ได้หรอกสกปรกจะตายไป เดี๋ยววันนั้นมันงานคุณเทพธิดาเนี่ยกำลังแนะนำตัวกัน ปรากฏว่าแมงสาบออกมาจากกระเป๋าคุณวงแตกกันพอดี
โอ้แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเจ้าสาวนะใส่ชุดแต่งงานที่เป็นเป็นสุ่มไก่ซ้อนกันหลายๆชั้นนะนะแล้วแมงสาบก็ไปซ่อนตัวอยู่โอ้ยยิ่งสนุกใหญ่เลยนะครับ
วันนี้เจจะพาคุณไปซื้อข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวนะคะ แล้วก็ชุดใหม่ด้วย เพราะว่าคุณเอามาไม่กี่ชุดเอง
เฮ้ยนี่ผมกวาดมาหมดตู้เสื้อผ้าแล้วนะเจน
สงสัยอยู่ที่นู่นคุณคงไม่ต้องใช้ชุดเยอะมั้งคะ แต่อยู่ที่นี่คุณเป็นแฟนเจนแล้วเนี่ย คุณก็ต้องมีหลายชุดหน่อยแหละ ก็ต้องมีชุดกลางวัน ชุดกลางคืน ชุดออกงาน ชุดกีฬา ชุดไปปาร์ตี้ ชุดนอนชุดกีฬา
เดี๋ยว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 เจนเจนเจนมันมันจะเยอะเกินไปหรือเปล่าคือตามแผนแล้วเนี่ยผมแค่มาออกตัวในงานแต่งงานของคุณเทพธิดาไม่ใช่เหรอ
มันก็ใช่ค่ะ แต่คุณก็จะต้องเจอคน แล้วถ้าเจอแล้วเขาจะได้ไม่ติดใจอะไรไง เราต้องเตรียมตัวต้องป้องกันเอาไว้ก่อน เพราะกรุงเทพอะดูเหมือนใหญ่นะ แต่จริงๆคนก็ไปที่ซ้ำไปซ้ำมาวนไปวนมาอย่างเงี้ย ไม่ได้หรอกเจอกันบ่อยจะตาย
แม่คุณเจนน่ะ ตระภูมิ